พักเบรกความเดือดแล้วมาส่งท้าย Pride Month กับ Monomax ที่งัดหนังและซีรีส์ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ให้ดูจุใจกันถึง สิบสาม เรื่องเลยค่ะ เริ่มที่หนังต่างประเทศ Girl ฝันนี้เพื่อเป็น Girl เรื่องที่ สอง About Ray เรื่องของเร เรื่องที่ สาม Moonlight เรื่องที่ สี่ Milk Harvey Milk ผู้ชายชาวโลก เรื่องที่ ห้า Cloud Atlas Cloud Atlas หยุดโลกข้ามเวลา ต่อกันด้วยหนังไทยเรื่องที่ หก Me Myself ขอให้รักจงเจริญ เรื่องที่ เจ็ด The Iron Ladies สตรีเหล็ก เรื่องที่ แปด หอแต๋วแตกที่มีถึง สี่ ภาค เรื่องที่ เก้า มาริลา The Farewell Flower เรื่องที่ สิบ The Secret Weapon บุษบา เรื่องที่ สิบเอ็ด Roommate เพื่อนร่วมห้องต้องแอบรัก เรื่องที่ สิบสอง หนังจีน Rice Rhapsody อร่อยรักข้าวมันไก่ และสุดท้ายซีรีส์เกาหลี Love with Flaws รักนี้ไม่ต้องการคนหล่อ แต่ละเรื่องเด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แถมยังสอดแทรกมุมมองผ่านตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศ ห้ามพลาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง Monomax แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว ที่มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น รับชมได้ หนึ่ง อุปกรณ์ ของไม่ต้องมีห้ามพลาดเลยค่ะ